สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาฟังเสียงแอดครั้งแรก ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยล่ะ เพื่อที่หลังจากนี้เวลาที่แอดลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของแอดกันนะคะ โอเค และถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยจ้า มาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารของมาเซล ซาบิเซอร์ก่อนเลยนะคะ มีการเปิดเผยว่าไม่แน่นะคะ ปีศาจแดงอาจจะวนกลับไปเซ็นสัญญาถาวรกับซาบิเซอร์นะคะ ก็สำหรับในตอนนี้มาเซล ซาบิเซอร์ก็ได้กลับไปเป็นนักเตะต้นสังกัดเดิมอย่างบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการแถลงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเลยนะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสองสื่อนะคะ สื่อแรกก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่มีซาบิเซอร์เป็นส่วนหนึ่งในการทำทีมนะคะ แล้วก็ได้ตั้งราคาของซาบิเซอร์เอาไว้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโร นั่นก็คือประมาณสัก สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์นะ ซึ่งในส่วนของโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าในตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนที่สนใจซาบิเซอร์นะคะ รวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย เพียงแต่มันจะมีอีกหนึ่งสื่อนะคะ นั่นก็คือสื่ออย่างบิล สื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมันได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้นะคะก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าหากแมนยูไนเต็ดกลับลำ แล้วก็ยื่นข้อเสนอในจำนวนประมาณสัก สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ เพื่อที่จะสู่ขอซาบิเซอร์เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าปีศาจแดงอาจจะได้ตัวเขาเข้ามาเสริมทีมนะคะ โดยในข่าวระบุว่าก็มีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงอาจจะกลับลำนะคะ เนื่องจากมันมีรูปหลุดเสื้อของซาบิเซอร์ที่ถูกขายอยู่บนอินเทอร์เน็ตในก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเสื้อในฤดูกาลหน้า แต่ด้านมีรายชื่อและเบอร์เสื้อของซาบิเซอร์ซะอย่างนั้น และนั่นก็หมายความว่าการที่ปีศาจแดงแถลงอำลาเขา มันอาจจะเป็นเพียงแค่การแสดงมารยาท แล้วทำในส่วนของการยืมตัวที่จบลงให้มันเหมาะสมเท่านั้นแต่ไม่แน่ในหลังจากนี้ ปีศาจแดงอาจจะมีการยื่นขอซื้ออย่างเป็นทางการเข้าไปอีกหนึ่งที ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เจดอนซานโชต่อเลยนะคะ มีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ตอบปฏิเสธในการขอยืมตัวเจดอนซานโชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เจดอนซานโชย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สักสองปี ปีศาจแดงนี่แหละที่เพิ่งควักเงินในระดับ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ดึงเขาเข้ามาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เพียงแต่ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากที่เขาย้ายมาใส่เสื้อสีแดงเนี่ย เขาด้านลืมเอาฟอร์มเก่งพกติดตัวมาด้วยนะคะ ทำให้ตลอด สอง ปีที่ผ่านมานั้น ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะว่าเล่นไม่คุ้มเงินที่ซื้อไปเอาเสียเลย แล้วล่าสุดก็มีข่าวว่าในตลาดนี้กำลังจะถูกเอริกเทนฮากนี่แหละโละออกจากทีมนะคะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา มันมีสื่ออย่าง Daily Star แล้วก็ Manchester Evening News รายงานตรงกันเลยว่าในไม่กี่วันที่ผ่านมา มันมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามานะคะ ซึ่งก็คือการขอยืมตัวของซานโชไปใช้งานในซีซั่นหน้า เพียงแต่ทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่คิดอะไรมากนะ ทำการตอบปฏิเสธไปในทันที แล้วก็ตอบกลับไปว่าเจดอนซานโชในตอนนี้ไม่พร้อมที่จะปล่อยยืมตัว แต่พร้อมที่จะขายอย่างเดียวเท่านั้น และเงินที่จะขายสำหรับดีลนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ถ้าหากดอร์ทมุนด์ต้องการเขาก็ให้ยื่นเงินจำนวนนี้เข้ามาได้เลย อย่างไรก็ตามนะคะ เงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์กับนักเตะที่เพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปี ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่แพงนะคะ แต่ทางสื่อก็อ้างว่าในตอนนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์คิดว่าค่าตัวมันยังแพงมากจนเกินไปนะคะ เนื่องจากในตอนนี้เจดอนซานโชเป็นนักเตะที่เสียความมั่นใจอย่างหนัก และยังไม่มีใครทราบว่าในหลังจากนี้เขาจะสามารถกลับมาเป็นเจดอนซานโชคนเดิมได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้มาต่อในเรื่องราวของแข้งกองกลางอย่างอาเดรียง ราบิโอ ที่เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสหน่อยดีกว่านะคะ มีการเปิดเผยว่าจริงๆราบิโอเนี่ยเกือบที่จะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงแล้วนะคะ เพียงแต่คุณแม่ของเขาเนี่ยด้านเรียกค่าเหนื่อยมากจนเกินไป ทำให้สุดท้ายก็เป็นทางปีศาจแดงที่เป็นคนสั่งล้มดีลนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็สำหรับอาเดรียง ราบิโอย้อนกลับไปก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมมาได้เนี่ยก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเขาอยู่พักหนึ่ง เพียงแต่สุดท้ายก็อย่างที่รู้กัน ปีศาจแดงก็ได้แข้งกองกลางหน้าใหม่เป็นเมสันเมาท์ แล้วทางอาเดรียง ราบิโอก็ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างลากาเซตาเดโลสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับดีลของราบิโอไปแล้วนะคะ ในก่อนหน้านี้ก่อนที่ราบิโอจะต่อสัญญากับยูเว่โดยในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันนะคะ ราบิโอก็ส่งเรื่องไปให้แม่ ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขา แต่คุณแม่นะคะ เขาเรียกค่าเหนื่อยอยู่ในระดับ แปดจุดหก ล้านปอนด์ต่อปี ในสัญญา สาม ปี แถมจำเป็นจะต้องมีค่าเซ็นสัญญาอีก แปดจุดหก ล้านปอนด์ นั่นเลยทำให้ทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยคิดว่าค่าเหนื่อยจำนวนนี้มันแพงมากจนเกินไป แล้วก็ทำการสั่งล้มดีลนี้ไปอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งก็เป็นครั้งที่สองนะคะเนื่องจากย้อนกลับไปในซัมเมอร์ที่แล้ว ปีศาจแดงก็เคยติดต่อเข้าไปแบบนี้นะคะ และคุณแม่ก็ทำลักษณะนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะคะ ทางอาเดรียง ราบิโอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรนะคะ ที่ปีศาจแดงสั่งล้มดีล เพราะในตอนนั้นทางยูเว่ก็ยื่นข้อเสนอ เพื่อที่จะรั้งให้เขาอยู่ต่อนะคะ แต่เงินเดือนเนี่ยมันจะถูกกว่าที่ทางคุณแม่ของราบิโอเรียกร้องนะคะ เห็นบอกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งก็คือค่าเหนื่อยเดิมที่ราบิโอรับอยู่เมื่อปีที่แล้วนั่นแหละ ทีนี้มาตามข่าวของนักเตะอย่างรัสมุสฮอยลุนกันต่อเลยดีกว่านะคะ เมื่อคืนมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ก็สำหรับรัสมุสฮอยลุนแข้งกองหน้าวัย ยี่สิบ ปี ในตอนนี้ก็กำลังเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ปีศาจแดงอยากจะเอานะเข้าเสริมทีมนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อในระดับ tier สี่ของอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ทำการยื่นข้อเสนอด้วยเงินจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโรเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่ทางสโมสรอาตาลันตาเนี่ยก็ตอบปฏิเสธมาในทันควันนะคะ โดยตามข่าวเขาบอกว่าอาตาลันตาต้องการเงินขั้นต่ำอย่างน้อยอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งเอาตรงๆนะคะ สี่สิบห้า ล้านยูโรกับแข้งอายุ ยี่สิบ ปีในตำแหน่งกองหน้า ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพราะเอาตรงๆย้อนกลับไป ปีศาจแดงก็เคยซื้อเจดอนซานโชมาในราคา แปดสิบหก ล้านยูโร แถมก็ยังซื้ออันโตนี่ในราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโร ถ้าหากจะเอาเงินเพียงแค่ สี่สิบห้า ล้านยูโร จ่ายให้กับรัสมุสฮอยลุน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงมีเหตุผลในส่วนส่วนนี้นะคะ เพราะในตลาดครั้งนี้เนี่ยเห็นบอกว่าปีศาจแดงจะไม่ให้ตัวเองนั้นโดนขูดรีดมากจนเกินไป เนื่องจากมันมีเงินจะต้องใช้จ่ายแบบจำกัดจำเขี่ยนะคะ ซึ่งในหลังจากนี้ยังมีอีกหลายๆตำแหน่งที่เทนฮากนั้นต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแข้งในตำแหน่งกองหลัง หรือว่าตำแหน่งแบ็ค รวมถึงผู้รักษาประตูด้วยนะคะแล้วถ้าหากสามารถจบในดีลของฮอยลุนได้ในราคาที่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านยูโร ก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนของโซฟิยานอัมราบัตหน่อยดีกว่านะคะ เมื่อคืนมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะสู่ขออัมราบัตเข้ามาเสริมทีมด้วยนะคะก็สำหรับโซฟิยานอัมราบัตแข้งในตำแหน่งกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีของสโมสรฟิออเรนติน่านะในก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวกับหลายๆทีมเลย เพียงแต่กับทางปีศาจแดงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ ซึ่งล่าสุดค่ะมันมีข่าวล่ามาแรงจากสื่ออย่างฟุตบอลอิตาเลียได้ออกมาตีข่าวตัวโตๆเลยนะคะ เพราะปีศาจแดงเนี่ยได้มีการแอบยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะดึงอัมราบัตเข้าสู่ทีมด้วยนะคะ โดยข้อเสนอเนี่ยมันจะประมาณว่าปีศาจแดงพร้อมที่จะจ่ายในดีลนี้ประมาณสัก สามสิบ ล้านยูโรนะคะ ส่วนเงินค่าเหนื่อยเนี่ยพร้อมที่จะเบิ้ลให้อัมราบัตทันทีสองเท่า ถ้าหากเขาสนใจที่จะย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนี้นะ เพียงแต่ในตอนนี้ทางสโมสรฟิออเรนติน่าคิดว่าเงินจำนวนนี้มันน้อยเกินไปหน่อยนึงนะ เนื่องจากยังมีอีกหลายๆทีมที่ก็เตรียมจะยื่นข้อเสนอเข้ามาในหลังจากนี้เช่นเดียวกัน รวมถึงเป็นทางอัมราบัตด้วยที่ยังไม่ได้รับข้อเสนอในส่วนนี้ เนื่องจากเขาก็อยากจะรอดูสถานการณ์ในหลังจากนี้ก่อนนะคะว่ามีสโมสรไหนที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นให้กับเขาในหลังจากนี้ โดยทางสื่อก็ได้มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ในช่วงท้ายด้วยนะคะว่าการที่ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอให้อัมราบัตในครั้งนี้มันอาจจะเป็นการยื่นที่แบบไม่ได้หวังผลอะไรนะคะเนื่องจากในตอนนี้ผีแดงก็ได้เมสันเมาท์เข้ามาเสริมทีมแล้วนะคะซึ่งก็เป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางถ้าหากอัมราบัตจะไม่ได้ย้ายเข้ามาก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ถ้าหากฟลุกยื่นเข้าไปด้วยเงินจำนวนนี้แล้วอัมราบัตนั้นตอบตกลงนั่นหมายความว่าพวกเขาจะฟลุกได้แข้งกองกลางที่มีฝีเท้าดีเข้ามาเสริมอีกหนึ่งคนนะคะ แต่เอาตรงๆนะยื่นเงินเข้าไปในระดับ สามสิบ ล้านปอนด์ก็น่าจะยากเลยแหละที่ทางสโมสรฟิออริจิน่าจะปล่อยแข้งรายนี้ออกมานะคะเพราะฟิออริจิน่าเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างเคี่ยวทีมหนึ่งเลยนะเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะถ้าหากเราดูจากสถิติที่ปล่อยนักเตะหลายต่อหลายคนออกมานะคะจะมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลย ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ก่อนที่จะจากกันไปย้ำอีกทีนึงก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะคะและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ